โอเคครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Trick Bass by Kru Film Music Expert นะครับผมก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราจะอธิบาย trick การเล่น Bass ต่างๆนะครับวันนี้จะได้แบ่งปัน trick ในเรื่องของการเล่น Bass ยังไงให้ กระเดื่องคม สแนร์พุ่งใช่ปะหรือกระเดื่องพุ่ง สแนร์คม กระเดื่องคม สแนร์พุ่งนะครับผมตึกโป๊ะของกองของกองชุดนั่นแหละนะครับผมจะเล่น Bass ยังไงให้มันมีความชัดเจนของโน้ตกลองให้มันเด้งขึ้นมาได้ด้วยนะครับแน่นอน Bass กับกลองเราจะมีความ สัมพันธ์กันอยู่แล้วเนาะมีความที่จะต้องเกาะเกี่ยวให้มันแบบแน่นมากที่สุดอยู่แล้วนะครับนี้แล้วเราจะทำยังไงดีเล่นออกมาให้แบบเฮ้ยเบสก็เด้งด้วยแหละนะครับเบสก็โอเคเลยอะนะครับดีเลยเกาะไปกับกลองดีมากแล้วก็ทำให้กลองเขาเนี่ย มีความชัดมีความเด้งมีความ groove มากขึ้นด้วยนะครับผมอย่างแรกเลยคือเราต้องเล่นให้ตรงจังหวะก่อน <laughs> นะครับคือถ้าเล่นไม่ตรงจังหวะเนี่ยอย่างไงก็แล้วแต่มันออกมาไม่ดีแน่นอนมันออกมาแล้วก็ ไม่ตรงจังหวะมันเบี้ยวเป๋ไปเป๋มาฟังแล้วแบบเฮ้ยจะล่มบอกว่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อย่างแรกเพราะฉะนั้นเลยอย่างแรกนะครับต้องเล่นให้ตรงจังหวะก่อนนะครับ ฝึกยังไงดีเล่นให้ตรงจังหวะก็ฝึกกับ metronome นะครับทั้งกลองทั้งเบสเลยนะครับฝึกกับ metronome พอมาเล่น ด้วยกันจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องแบบ เบสก็ต้องฟังกลองให้เป็นหลักกลองก็ต้อง ตีให้พยายามให้นิ่งที่สุดนะครับให้ groove ให้จังหวะจะโคนส่วนโน้ตต่างๆมันชัดเจนมากที่สุดนะครับก่อนนะครับแล้วก็อันดับถัดมานะครับเบสจะเล่นเกาะกับกลองไงดีเมื่อกลองเขาแบบชัดเจนละเน้นได้แบบแน่นมากตรงตามส่วนโน้ตต่างๆหมดเลยนะครับเบสเล่นได้ตรงจังหวะแล้วโอเคแล้วใช่ไหมทีนี้ มันจะมี ทฤษฎีคลื่นเสียงนะครับทฤษฎีเกี่ยวกับคลื่นเสียงแล้วกันมันมันออกเป็นทางวิทยาศาสตร์หน่อยเนาะ เมื่อคลื่นเสียงสองคลื่นมาเจอกันเนี่ยมันจะหักล้างกันอย่างเช่น คลื่นเสียงของเบสกับคลื่นเสียงของกระเดื่องกลองเนี่ยตึกๆเนี่ย ครับย่านเสียงมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากนะครับเมื่อย่านเสียงมันใกล้เคียงกันมากเนี่ยเมื่อบางทีแล้วเราเล่นไปแล้วมันตรงจังหวะกับกระเดื่องกลองมากๆปุ๊บบางทีมันหายไปเลย อาจจะเบสหายกลองหายหรือว่าบางทีมันหักล้างกันหายทั้งคู่เลยก็มีนะครับผมเพราะฉะนั้น ไอ้เรื่อง วิทยาศาสตร์ทางคลื่นเสียงเนี่ยมันจะมีประโยชน์ มันเป็นความรู้ของของมือเบสกับมือกลองเลยนะที่แบบต้องรู้เรื่องนี้นะครับไม่รู้ไม่ได้แล้ว คือเราจะทำไงดีให้แบบ เออเล่นไปแล้วเบสก็ไม่หายไม่จมกลองไม่จมหรือว่าไม่หายไม่จมไปทั้งคู่นะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของการปรับ อี คิว ใช่ไหมเรา อาจจะเคยรู้มาก่อนแล้วปะนะครับเบส กระเดื่องเนี่ยกระเดื่องคือกำปั้นนะครับเบสคือนวมนะครับจะหุ้มกำปั้นให้มันหุ้มน้อยหุ้มมาก อย่างไรก็แล้วแต่อย่าแต่อย่าไปเจาะกำปั้นใช่ไหมครับอย่าไปจิกมากเกินทีนี้พอ เบสเราปรับ อี คิว ได้ประมาณนั้นแล้วเนี่ยเราจินตนาการได้แล้วว่ากระเดื่องคือกำปั้นใช่ไหมตุกตึกใช่ไหมครับเบสเป็นตัวห่อหุ้มอยู่ทีนี้เนี่ยกระเดื่องมันก็คือเหมือนหัว attack ของคลื่น wave คลื่นเสียงตึกใช่ไหมจังหวะแรกที่แบบเสียงมันขึ้นมาคือ attack พุ่งขึ้นมาใช่ไหมครับเบสเนี่ยเป็นนวมที่ห่อหุ้ม attack ตัวนี้อยู่อ่าเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการ lay back นิดๆของเบสครับนะมันจะไม่ได้แบบเล่นไปแล้วปุ๊บตรงจังหวะกับตัวกระเดื่องเป๊ะเลยแต่ว่ามันจะ lay back ออกมาแค่แบบเสี้ยววินาทีแบบไม่ถึงเสี้ยวเสี้ยวของเสี้ยวของเสี้ยวของเสี้ยววินาทีอะนะครับคือถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆเนาะในเพลงอย่างในเพลงพวกยุค แปดสิบ ผมไม่ดูดเพลงมาแปะในคลิปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> จ่ายไม่ไหวนะครับคือ ถ้าเราไปสังเกตดูเพลงยุค แปดสิบ ของหลายๆวงเนี่ยนะครับเราจะพบลายเบสกับลายกลองชุดเนี่ยกระเดื่องเนี่ยจับกันมากแล้วก็กระเดื่องเนี่ยเฮ้ยเม็ดไหนที่มันควรเด้งเนี่ยเขาก็ดีไซน์ให้มันเด้งขึ้นมานะครับโดยที่ มัน lay back ขึ้นมาปุ๊บมันอาจจะง่ายๆเลยตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกตึกใช่ไหมเบสก็อาจจะเป็นตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกตึก เนี่ยเล่นเกาะไปง่ายๆเลยแต่ว่าเฮ้ย ตัว drum bass ตัวไหนที่เขาต้องการให้มันเด้งชัดขึ้นมาเนี่ยมันชัดมากนะครับเขาใช้วิธีนี้คือ ไม่ใช่ว่าเราจะไปฝึกโดยวิธีการที่แบบอ๋อมันต้อง lay back นิดๆเพราะฉะนั้น เราจะฝึกฟังเสียงกระเดื่องกลองพอกลองเหยียบตึกแล้วเราค่อยเล่นเบสดีดเบสมาตึกตึกมันจะกลายเป็นคนละ beat อยู่ดีคนละจังหวะอยู่ดีใช่ไหมครับแต่เราควรที่จะฝึกโดยที่เล่นเบสเหมือนเดิม กับ metronome นั่นแหละฝึกให้มันตรงจังหวะก่อน เมื่อตรงจังหวะจนหูเราประสาทสัมผัสเราคุ้นชินกับกับการที่มันตรงจังหวะแล้วเนี่ย มันจะมีห้วงเวลาหรือเสี้ยวเวลาห้วงหนึ่งอ่ะที่แบบเราจับจังหวะได้ว่าเฮ้ยอ๋อการ lay back มันอยู่ตรงนี้มันมันเบ่งบานออกมาจากหัวสมองเราเลยนะครับ ต้องฝึกในเรื่องของ จังหวะให้มันตรง แบบปกติก่อนนะครับแล้วเราถึงจะเข้าใจถึงว่า lay back ตรงนี้มันเป็นไงเนื่องจากว่ามันเป็นวิธีอ่าเป็นวิชาปฏิบัติมันไม่ใช่วิชาการไม่ใช่วิชาที่แบบอ่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองอธิบายได้อย่างนั้นเนาะมันเป็นวิชาที่เราต้องปฏิบัติจริง ถึงจะเข้าใจได้นะครับดังนั้น เราต้องไปเล่นกับ metronome นะครับใครเกลียด metronome ตอนนี้ต้องรักมันให้ได้นะครับให้ตรงจังหวะก่อนแล้วเราถึงจะเข้าใจถึงเสี้ยวตรงนี้นะครับนี้มาถึงตัว snare บ้างนะครับเราจะทำยังไงดีให้ snare มันเด้งนะครับหลายๆเพลงเนี่ยบาง groove ใช่ไหมครับเราอาจจะเล่น กบทับ snare ไปด้วยเลยนะครับให้มันเกิดความ peak มากขึ้นแล้วแต่เป็นการดีไซน์ก็ได้นะครับเป็นสมมุติกลองก็ธรรมดาเลยตึกโป๊ะตึกตึกใช่ไหมเราไม่เอาเป็นจังหวะหยุดของ Bass ละเราดีดทับทับ snare ไปด้วยเลยกลายเป็นตึกโป๊ะตึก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 ตึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่แบบอ๋อเน้น snare นะครับแต่ snare จะยังไม่ได้พุ่งขึ้นมาใช่ไหมนี้ถ้าเกิดเราต้องการให้ snare มันพุ่งเราต้องหยุดเสียง Bass ให้ทันที่ snare มันลงโป๊ะพอดีนะครับไม่ใช่หยุดก่อนนาน นะครับ wave ของ Bass เนี่ยจะมาปุ๊บ snare จะสมมุติ snare อยู่ตรงนี้ใช่ไหม wave ของ Bass ไล่มาปุ๊บ snare จะลงจังหวะนี้ปุ๊บหยุดให้ทันอ่าเราจะไม่หยุดข้างก่อนหน้าที่ไกลมากตรงนี้นะครับ ปุ๊บโป๊ะอ่าหยุดให้ทันเบสจะหยุดพอดีอย่างเงี้ยนะครับใช่ไหมตึกโป๊ะอ่าเนี่ยคือต้องหยุดให้ทัน ไม่ใช่ว่าหยุด หยุดแล้วแบบมันยังมีหางเบส ไกลๆออกมานะครับทำให้ snare เนี่ย โผล่มาอัดริมช็อตอัดขอบมาเต็มๆอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้คมไม่ได้เด้งขึ้นมาจริงๆเนื่องจากเรื่องของเครื่องคลื่นเสียงนั่นแหละนะครับ นะเพราะฉะนั้น มันก็จะกลับไปสู่การฝึกแบบแรกคือฝึกกับ metronome เพื่อให้ตรงจังหวะนั่นแหละเรื่องของจังหวะหยุดเราก็ต้องหยุดให้คมด้วยใช่ไหมไม่ใช่ว่า เล่นได้ตรงจังหวะแล้วแต่พวกไอ้จังหวะหยุดนี่หยุดไม่คมเลยหางเสียงยังมียังล้นมีหางเอ่อขึ้นมาเงี้ย ต้องฝึกในเรื่องการหยุดให้มันให้มันกระชับให้ได้ จริงๆด้วยนะครับ ทำยังไงดีถึงจะเห็นภาพชัดเจนนะก็ลอง อัดเสียงลงในโปรแกรม Computer Music นั่นแหละมันจะมีคลื่น wave ขึ้นมาให้อยู่แล้วนะครับลองเขียน MIDI กลองขึ้นมาด้วยก็ได้นะครับแล้วก็อัด Bass เล่นอะไรเงี้ยดูว่า มันหยุดตรงจังหวะไหมเล่นแล้วเออเล่นตรงกระเดื่องจังหวะอะไรอย่างนี้ได้ไหมก่อนนะครับเล่นจนเรื่อยๆเนี่ย เราจะซึมซับไปเองว่า lay back ยังไงดี หยุดยังไงดีให้มัน ปุ๊บ ลง snare พอดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็น trick Bass เนาะที่ใครอยากจะเล่นแล้วเออ Bass ก็เด้งด้วยนะครับกระเดื่องก็เด้ง snare ก็พุ่งชัดนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะเรียน Bass อย่างจริงจังนะครับคอร์ส Pro Bass in One Course นะครับเปิดแล้วนะครับก็ลงเรียนได้เลยช่วงนี้โปรโมชั่นด้วยคุ้มมากนะครับเป็นคอร์สวิดีโอออนไลน์เนาะโอเคคราวหน้าจะเป็น trick เบสแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้หรือว่า inbox เข้ามาบอกกล่าวกันก็ได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ที่ช่วง trick เบสนี้กับ Kru Film Music Expert คราวนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ